มาอีกเพลงแล้วฮะ เอาเต้นกันใหญ่แล้วฮะเพลงไทย หรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้เป็นที่เห็นขาวๆด้านตรงกลางนะเป็นสันดอนซึ่ง อยู่ตรงกลางลำแม่น้ำเมยนะฮะ ด้านบนนู้นนะเป็นฝั่งของประเทศพม่านะฮะ เรียกว่าโกโกะนะฮะ อันนี้บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงก็ แดดอาจจะร้อนไปนิดนึง แต่ลำน้ำก็สามารถดับคลายร้อนได้อย่างดีนะครับ
Line.
คนก็เริ่มหลั่งไหลลงมานะจากฝั่งโน้นคนเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ